อ่าสวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชมกล้วยไม้รองเท้านารีนะครับเพิ่ง เอ่อเบ่งบานนะครับได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับเพราะว่า อ่ามันค่อนข้างที่จะมีพัฒนาการเนี่ยในการเอ่อเบ่งบานของดอกเนี่ยค่อนข้างที่จะช้านะครับ อ่าเริ่มต้นจากการอ่าเนี่ยที่มันเริ่มแทงยอด ดอกออกมานะครับแล้วก็ค่อยๆผ่านระยะเวลามานะครับสำหรับการ อ่าคลี่พวกส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอ่ากลีบดอกหรือโล่หรือส่วนต่างๆของ ของกลีบดอกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับก็ผมขออนุญาตให้เพื่อนๆรับชมดอกอ่าเต็มๆไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นอ่ากล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่นะครับจาก อ่าทางภาคใต้นะครับอันนี้ก็ขอแบ่งปันจากพี่ อ่าที่อยู่ในกลุ่มซื้อขายกล้วยไม้นะครับ มานะครับก็ได้ทำการเลี้ยงดูจากสภาพแวดล้อม อ่าที่แห่งใหม่นะครับจากเดิมเนี่ย ไม้เนี่ยเคยเป็นไม้ป่าอยู่แถวทางภาคใต้นะครับทีนี้ก็ได้ทำการย้ายนะครับ มาปลูกอยู่ที่อ่าแถวแถวภาคกลางนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็สภาพอากาศนะครับก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะมีความใกล้เคียงกันมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะอ่าให้ดอกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็อ่าค่อนข้างหลายกระถางมากเลยทีเดียวนะครับผมก็พยายามที่จะ อ่าปลูกไว้ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าไม้ประเภทนี้ก็ อ่ามีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะ ดีพอสมควรนะครับดูลักษณะของสีสันส่วนต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้รองเท้านารีอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ อ่าน่าเก็บสะสมนะครับสำหรับผมเนี่ย อ่ามันเลี้ยงไม่ค่อยยากนะครับ ไม่เหมือนกับไม้บางสายพันธุ์นะครับที่ว่าอ่า ค่อนข้างที่จะ อ่ามีความอ่อนไหวกับสภาพอากาศนะครับอ่าอย่างเช่นพวกอ่า เหลืองกาญอะไรประมาณนี้นะครับพวกนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ อ่อนไหวนะครับกับสภาพ แวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอ่าแสงนะครับ แสงแล้วก็เรื่องของ อ่าการดูแลรักษานะครับ อ่าผมกำลังอ่าศึกษาเรื่องของ ความชื้นนะครับความชื้นภายในกระถางด้วยนะครับ ก็ทำไปสองอย่างด้วยกันนะครับก็แบบห้อยไว้อันหนึ่งสองอันนะครับแล้วก็นอกนั้นเนี่ยวางเรียงกันไปในลักษณะนี้นะครับเพื่อที่จะดูเรื่องของ อ่าความชื้นใต้กระถางนะครับแต่ว่าเราก็ทำอ่าที่ เป็นแบบอ่า ที่ยกสูงนะครับเพื่อให้ข้างล่างนะครับมันได้ถ่ายเทได้นะครับ ข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีโฟมนะครับแล้วก็จะมี ถ่านแล้วก็เศษอิฐนะครับแล้วก็มะพร้าวสับนะครับแล้วก็ ต้นนะครับแล้วก็ มะพร้าวสับอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นอิฐนะครับอันนี้ก็เป็นวัสดุปลูกที่ ได้ทำการทดลองปลูกนะครับไม่ทราบว่า ในระยะเวลาต่อๆไปเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไร มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ถ้ายังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับว่า วิธีการปลูกเจ้าเรืองกาญให้รอดปลอดภัยเนี่ยมันมีวิธีการปลูกอย่างไรบ้างนะครับผมก็จะได้นำไปพัฒนาต่อนะครับ อ่าทีนี้มาดูกล้วยไม้รองเท้านารีต้นนี้ต่อนะครับสำหรับกล้วยไม้รองเท้านารีนะครับ ก็ลักษณะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับจากการรดน้ำเนี่ย วันเว้นวันได้นะครับแต่ข้างบนเนี่ยก็ดูเหมือนจะแห้งๆนะครับแต่ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างใต้อิฐพวกอิฐทุบเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ มะพร้าวสับนะครับที่ยังเก็บความชื้นได้ดีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเราทำการรดน้ำวันเว้นวันได้นะครับเพื่อป้องกันรากเน่านะครับก็มีอีกหลายต้นนะครับที่ผมกำลังทำการอนุบาลคัดแยกไว้อยู่นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็ หลายต้นนะครับซื้อมานะครับในสภาพที่ทรุดโทรมเล็กน้อยนะครับปัจจุบันนี้ก็ ทำการเพาะปลูกไว้ในที่ กระถางเบอร์เล็กๆนะครับก็ตามความเหมาะสมของต้นนะครับอย่างเช่นต้นนี้ต้นเล็กเราก็ใส่กระถางเล็กนะครับส่วน ต้นที่มีขนาดย่อมก็ไล่เบอร์ลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับก็ยังมีอีกหลายต้นนะครับที่ มันเริ่มแทงช่อดอกออกมานะครับก็เป็นต้นนี้นะครับแล้วก็ ต้นนี้นะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นช่วงของฤดูกาลของการออกดอกหรือเปล่านะครับหรือว่ามันเป็นไม้ที่สามารถออกดอกได้ตลอดปีนะครับเดี๋ยวก็ ถ้าไงก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ